ม้าลายยูเวนตุสเล็งยืมตัว jadon sancho จากทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ jadon sancho เจ้าของค่าตัว 73 ล้านปอนด์ไม่ได้เป็นแข้งตัวหลักที่นายใหญ่ทัพปีศาจแดงจะเลือกใช้งานแล้วหลังเจ้าตัวมีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยและทัศนคติบวกกับฟอร์มการเล่นของเขาตอนนี้ก็เทียบไม่ได้กับสมัยที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับทัพเสือเหลืองบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยแม้แต่น้อยจนทำให้แข้งชาวอังกฤษมีปัญหากับกุนซือหัวไข่จนถูกตัดชื่อออกจากทีมไปอย่างไรก็ตามมีข่าวมากมายเกี่ยวกับสถานการณ์ของ jadon sancho ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ยอดทีมเงินถังจากลีกซาอุให้ความสนใจที่จะดึงตัวอดีตแข้งบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพพร้อมอัดค่าเหนื่อยให้มากกว่าที่ได้รับอยู่ในตอนนี้กับทัพปีศาจแดงและอีกข่าวคือการกลับคืนสู่ทัพเสือเหลืองในถิ่นเมืองเบียร์และทางตัวนักเตะเองก็ดูเหมือนต้องการที่จะกลับไปค้าแข้งที่บรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกด้วยหลังนักเตะเริ่มไม่มีความสุขในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วกระทั่งล่าสุดสื่อเมืองผู้ดีอย่างเดอะซันเปิดเผยว่าทัพม้าลายยูเวนตุสยอดทีมจากแดนมักกะโรนีกำลังให้ความสนใจปีกจอมพริ้วของทัพปีศาจแดงไปร่วมทัพในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลยโดยจะเป็นการยืมตัวไปใช้งานก่อนและต้องการให้ต้นสังกัดเดิมของนักเตะอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยจ่ายค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งโดยตอนนี้ jadon sancho รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และพอถึงตลาดซัมเมอร์หน้าพวกเขาจะยื่นซื้อขาดด้วยราคา 60 ล้านปอนด์โดยประมาณ 2.7 พันล้านบาทใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ